อ่ะแพทองธารมาแล้วจ้าแพทองธาร แพทองธารมาแล้วแพทองธารกลับบ้านทุกวันหรือเปล่า กลับบ้านทุกวันแล้วเจอเจอคนที่บ้านทุกวันหรือเปล่า เจอเนาะรักกันดี ถึงมารับที่ทำงานเนาะเออสามีภรรยาเขารักกันดีอืมรักกันรักกันรักกัน
อืม
รักกันรักกันรักกันอ่ะแล้วแพทองธารรูปแพทองธารขึ้นมาแล้วหมอนุ่นนี่ไปย้อมผมได้แล้วนะ ผมสองสีอย่างเงี้ยเออเสาร์อาทิตย์นี่ย้อมได้แล้ว เอาละเอารูปมาก่อนเลยหลังการประชุมครม.อันรวดเร็วเนี่ยนะคะแพทองธารชินวัตรก็เดินลงมาจากตึกบัญชาการหนึ่งมาที่ตึกไทยคู่ฟ้าพร้อมกับธีรรัตน์สำเร็จวานิชช่วยมหาดไทยนะคะแพทองธารเดินถึงหน้าตึกไทยคู่ฟ้าได้ยืนถ่ายภาพเดี่ยวด้านหน้าตึกไทยอ้อย ถือเป็นการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบประดิษฐานหน้าด้านด้านหน้าตึกไทยเนื่องในเดือนมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันเดียวกันนี้คอรมอทั้งคอรมอแหละแพทองธารสวมชุดสีเหลือง แล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายภาพคู่กับธีรรัตน์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าฉันถามแต่ว่าข่าวนี้มันมีอะไรอยู่ในระหว่างบรรทัดนี้ โอเคธีรรัตน์แกไม่ได้อ่านกรุ๊ปไลน์ โอเคธีรรัตน์ไม่ได้อ่านกรุ๊ปไลน์ใส่ชุดสีชมพูมาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีเสื้อเหลืองอีกในวันหน้าฉันถามแต่ว่าทำไมถ่ายรูปกับธีรรัตน์คนเดียว
อืม เออทำไมวะ
ดิฉันไม่ชอบอีกคนนึงไง
อ๋ออีกคนนึงแต่ก่อนเดินคู่กันเนี่ยใช่ไหม
อีกคนนึงพูดภาษาอังกฤษได้เรียนจบอังกฤษ
อ๋อ
อืมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่หลายประเทศด้วย แล้วก็พ่อมาส่งเรียนจบอังกฤษ เออฉันก็ไม่ชอบแต่งตัวก็ดีกว่าฉัน ผ้าไหมก็ดีกว่าฉัน ก็มาวางช่างวางผ้าไหมก็ดีกว่าฉันเธอไปตัดชุดใครที่ไหนก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่ค่อยชอบเธอ เออฉันชอบฉันชอบสำเร็จวณิชสำเร็จวณิชตอนหลังภายหลังเนี่ยเดินไปเดินมามีร่มกลางด้วย เออมีร่มกลางด้วยกลางกันแดดด้วยเออ
<laughs> เออ
เอาล่ะพวกเราเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้ากันแล้วนี่เป็นที่ทำงานของฉันนะ ยังไงก็เป็นที่ทำงานของฉันนี่คือบ้านทรายทอง
เดี๋ยวฉันต้องกลับมานั่งเต็มตัวแหละ
เออใช่ณที่แห่งนี้นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาอยู่ แล้วใครจะรู้ ว่าฉันไม่อยู่พวกเธอจะเหงา เหตุเห็นไหมล่ะอันนี้อันนี้ไงนี่ไงอ่านกรุ๊ปไลน์สีเหลือง
อ่า
อ่า เธอเห็นไหมล่ะพอฉันไม่อยู่รายการส่องแฟชั่นนายกไม่มี ยอดคนอ่านหายไปเป็นแสนเลยใช่ไหมล่ะสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้ามัน
ที่พวกแนวหน้าออนไลน์ พอฉันไม่อยู่เงียบกิ๊บเลยข่าวเงียบกิ๊บเลยพวกเธอ ไปไม่ถึงฝั่งฝันกันหลายวันเลยนะฉันไม่อยู่บ้านพิษเอาละ bye bye ฉันเดินขึ้นบ้านทรายทองแล้วนะ เออเออแล้วเจอกันนะแล้วเจอกันจ้าจ้าจ้าโอเคโอเค สาวสาวสาวๆคุยกัน อ่าฉันจะเดินกางเกงหลวมโพลกเพราะฉันผอมหน่อยนะตอนนี้ไม่ได้ไปหาหมอรีดขานะ แต่ฉันผอมมากนี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาอยู่ อ่าและพูดถึงจงรู้ฉันจะกลับมาสู้ไม่มีใครมายึดเอาบ้านหลังนี้คืนไปได้สมชายวงศ์สวัสดิ์อาจจะไม่เคยนั่งในบ้านหลังนี้เลยแต่เยาวลักษณ์เยาวเอ้ยเยาวะเยาวยิ่งลักษณ์
ยิ่งรักอืม
ยิ่งลักษณ์นั่งอยู่นะ
อ่า
พักใหญ่ทีเดียว ฉันจะเล่าว่า ในกระบวนทั้งหมดที่ฉันเอ่ยชื่อมาเนี้ยมีคนบางคนเขาเลิกกันแล้ว ไม่ถึงสองหมื่นกันเล่าก็ได้ว่าเขาเลิกกันแล้ว
อ่า
เขาเลิกกันแล้วนะ เขาเลิกกันแล้วน้อง เพราะเมียตีบ้านแตกไงอืม ไม่ต้องไปดูโคเพก็เมียหย่าเหมือนกันนะเมียเมียบอกว่าถ้าแกไม่เลิกกันฉันหย่าแกแน่ทรัพย์สินแกแบ่งกันตายเลยเออ
อ่า
โคเพอะโคเพอะ
อ่าอ่า
<laughs> ไอ้ฝรั่งคนนั้นเมียหย่าก็บอกเลยว่าค่าคอนเสิร์ตค่าค่าบัตรคอนเสิร์ตนะห้าร้อยเหรียญใช่ไหมค่าโรงแรมสองร้อยเหรียญใช่ไหมค่ารถประมาณสามร้อยเหรียญใช่ไหมค่าทนายเนี่ยห้าหมื่นเหรียญค่าหย่าห้าสิบล้านเหรียญ
อ่า ค่ายา อ่า
<laughs> คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตทีเดียว รัฐบาลเชิญชวนใส่เสื้อเหลืองเดือนมหามงคลนะคะยี่สิบแปดกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหาคมค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเราจะมีหมวกสีเหลืองนะคะเอาไว้สำหรับใครใส่เสื้อเหลืองแล้วเนี่ยใส่หมวกสีเหลืองแล้วก็ไป เฝ้าในหลวงได้นะคะอันนี้ก็ทางทีมงานโฆษกของรัฐบาลจักรภพไม่ได้เป็นโฆษกแล้วนะอืมไม่ได้เป็นละจิรายุก็ตีบ้านแตกเหมือนกันอืม
อืม อ่าเขาเล่าไปแล้วนี่
เล่าเลย เล่าไปแล้ว
เล่าไปแล้ว
เขาเลิกกันแล้วเออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
<laughs> ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไปอ่า
เออหนึ่งคือเมียจะฟ้องหย่าสองคือว่าไอ้คาสิโนตกลงมือเอาไงวะ
อ่า อ่า
ก็คือมีคาสิโนแหย่มานกเขาเอาตายแน่อ่าใช่ไหม
อ่า
นกเขาเอาตายแน่แล้วขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทำไมอ่ะไม่เคยนั่งไม่เคยนั่งกระทรวงวัฒนธรรมเลยเหรอ